ส่องโพสต์อินสตาแกรม Volleyball World จัดโพสต์พิเศษให้ บีมพิมพิชยา หัวเสาทีมชาติไทย เป็นความภูมิใจของไทย เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 66 อินสตาแกรม Volleyball World โพสต์ภาพและคลิปโชว์ผลงานของบีมพิมพิชยา นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจังหวะทำคะให้ทีมชาติไทยระบุว่าบีมพิมพิชยาหัวเสาทีมชาติไทย หนึ่งในผู้ทำคะแนนสูงสุดของสัปดาห์แรกศึก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม VNL 2023 ถือเป็นความภูมิใจของคนไทย โดยในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรก ผลงานของบีมพิมพิชยาทำไปทั้งหมด 48 คะแนน เป็นการตบทำแต้ม 44 ครั้ง บล็อก 1 ครั้ง และเสิร์ฟเอซ 3 ครั้ง ส่วนผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดให้ทีมชาติไทย คือ บุ๋มบิ๋มชัชชุออน ทำไป 62 คะแนน โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย เนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 กลุ่ม 4 ประเทศบราซิล วันที่ 15 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเยอรมนีเวลา 3:30 น.วันที่ 16 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบสหรัฐอเมริกาเวลาเที่ยงคืน วันที่ 17 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเซอร์เบียเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 19 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบโครเอเชียเที่ยงคืน สำหรับแข่งขันสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่ช่อง 7 HD จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ที่สาวไทยลงทำการแข่งขันทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วน Bugaboo.tv จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่